สวัสดีค่ะ โอแก้วมณีนภัส ธนันการมณีนะคะ ปัจจุบันนี้โอก็อยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ background ของโอก็เป็นแม่บ้านธรรมดานี่นะคะ ก็การที่โอได้มาทำธุรกิจตรงนี้เริ่มต้นจากที่ว่าสามีเนี่ย เป็นคนที่มีภาระมากนะคะ โอต้องโอก็เลยอยากที่จะแบ่งเบาภาระของสามี ก็เลยไม่พบกับธุรกิจเจเนสจากวิดีโอของคุณบอยนะคะ ตอนทุกวันนี้คุณบอยก็เป็นที่ปรึกษาของโอทางธุรกิจนี้นะคะ และการที่โอทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ทีมของโอนะได้รู้จักตัวตนของโอมากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายคนอาจที่อยู่ต่างที่บางคนอยู่ต่างประเทศ และโอเนี่ยก็อยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะคะ แล้วการที่โอทำเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่าการที่มาแนะนำตัวแบบนี้มันจะทำให้เราอ่ะได้รู้จักกันมากขึ้นนะโอก็อยากให้ทีมงานของโอแนะนำตัวแบบแบบเดียวกันกับโอนะทำคลิปวิดีโอแบบนี้มานะคะ จะได้รู้จักกันมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่โอเนี่ยไม่อยากให้ทีมงานเจอนะคะ ก็คือว่าปัญหาหลายๆอย่างที่ทำงานตรงนี้มามันจะมีปัญหานะโอไม่อยากให้ทีมงานโอได้ประสบพบเจอเหมือนกับที่โอเคยเจอนะโอก็เลยปรึกษากับที่ปรึกษาแล้วที่ปรึกษาเนี่ยก็มีความคิดที่จะทำระบบระบบหนึ่งที่จะมาช่วยเหลือโอกับทีมงานก็คือระบบพิกนะคะ ระบบพิกเนี่ยจะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะทำงานได้ง่ายขึ้นเป็นระบบที่จะย่นระยะเวลาของเราให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นคล้ายๆกับว่าเราไม่ต้องทำอะไรมาก คนที่เข้ามาผ่านระบบพิกเนี่ยเขาจะเรียนรู้ของเขาเองนะคะจากวิดีโอต่างๆแล้วก็เข้าห้อง training เองแล้วเขาตัดสินใจจะมาทำเองถ้าเขาเรียนรู้หรือเขาเข้าห้อง training แล้วเขาไม่ชอบเขาก็ออกไปนะคะแบบว่าเขาไม่ชอบเขาไม่อยากทำเขาก็ออกไปแต่สำหรับคนที่ชอบคนที่อยากทำนะเขาก็เข้ามาเป็น นักธุรกิจของเขาแบบของเขาเขาตัดสินใจเองคือเราไม่ต้องพูดอะไรมากอันนี้ก็คือคุณสมบัติของระบบพีคนะคะ โอก็เลยอยากให้ทีมงานได้ใช้กันทุกคนนะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกทีมงานแบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจแบบว่ามีอคตินะคะแล้วก็มันเพราะเป็นธุรกิจขายตรงแต่ว่าสำหรับขายตรงเมื่อก่อนก็คือไปง้อเพื่อนไปเคาะประตูบ้านไปหาเพื่อนไปซื้อสินค้าชวนเพื่อนซื้อสินค้าบางคนนี่ทำทำให้เสียเพื่อนไปเลยก็มีนะคะแต่ว่าขายตรงทุกวันเนี้ยมันต่างจากเมื่อก่อนคือเรามีระบบช่วยระบบพลิกมาช่วยให้เราทำงานตรงนี้ง่ายขึ้นคือเราไม่ต้องง้อนะคะไม่ต้องง้อไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องพูดคุยอะไรมากนะทุกอย่างเขากรอกมาผ่านระบบอันนี้ก็คือเป็นทางช่วยเหลืออีกทางหนึ่งที่โอเนี่ยให้ทีมงานโอได้ทำได้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วที่โอมีทุกวันนี้โอต้องขอบคุณที่ปรึกษาบ่อยมากที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำแล้วก็จากที่ปรึกษาอ่าเป็น เหมือนกับไอดอลอะค่ะเป็นต้นแบบให้เรานะเราก็อยากเป็นแบบที่ปรึกษาก็คือดูแลทีมงานอย่างเต็มที่นะคะ ค่อยๆรู้จักกันทีละนิดทีละนิดนะ แล้วก็อยู่แบบกันแบบพี่น้องคอยช่วยเหลือ ที่ปรึกษาเขา ช่วยเหลือโอยังไง โอก็อยากช่วยเหลือทีมงานของโอให้ประสบความสำเร็จเหมือนกัน อันนี้คือตัวตนของโอที่โอจะทำให้ทุกคนเนี่ย ไปด้วยกันกับโอ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าทุกคนน่ะไม่ทิ้งโอ โอก็ไม่ทิ้งทุกคนแน่นอน อันนี้คือคำสัญญาเลยนะคะ อยากจะให้ไปด้วยกันไปจนถึงถึงทุกคนน่ะจะเป็นไดมอนด์ได้เลย อันนั้นแหละคือตัว อันนั้นแหละคือเป้าหมายของโอนะ ถ้าทุกคนประสบความสำเร็จ อันนั้นแหละก็คือความสุขของโอ และโออยากให้ทีมงานโอทุกคนเนี่ยได้ทำวิดีโอเหมือนกับโอด้วยนะคะ แนะนำตัวเราจะได้รู้จักกัน เพราะบางคนอยู่ต่างประเทศอย่างเช่นพี่ตู่อย่างเงี้ยอยู่อเมริกานะคะ พี่พี่นัทอย่างเงี้ยอยู่ประเทศไทย โออยู่ประเทศมาเลแล้วก็มีน้องแอนอีก แล้วก็ทีมงานเก่าๆอันนี้ โอจะพยายามให้เขาทำวิดีโอนะ ไม่รู้ว่าเขาจะยัง ร่วมงานกับโออยู่หรือเปล่านะคะ โอจะตามเขากลับมาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เรามีระบบพิกช่วยเหลือแล้วนะ ให้ทุกคนประสบความสำเร็จ โอก็ไม่มีอะไรมากค่ะสำหรับวันนี้โอก็ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่กับโออยู่ที่ยังเชื่อใจโอที่ยังมาทำตรงนี้กับโอนะคะ โออยากให้ทุกคนทำวิดีโอแบบเดียวกับโอนะ แนะนำตัวทุกคนนะคะ จะได้รู้จักกันเพราะอยู่ไกลกันนะคะงั้นไว้พบกันวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ